ยินดีต้อนรับกลับสู่ Bike Update แหล่งรวมข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Honda Shadow 750 ปี 2025 รถครูซเซอร์ที่ยังคงรักษาความคลาสสิกไว้ได้อย่างลงตัว พร้อมกับการปรับปรุงเล็กน้อยเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่ยุคใหม่ Shadow 750 ยังคงรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ ด้วยสไตล์ครูซเซอร์แบบอเมริกันเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นถังน้ำมันทรงหยดน้ำ ชิ้นส่วนโครเมียมที่โดดเด่น หรือท่าทางการขับขี่ที่เตี้ยและผ่อนคลาย มันคือรถที่ออกแบบมาเพื่อความสบาย และมีเสน่ห์เฉพาะตัว เครื่องยนต์ยังคงเป็นแบบ V-Twin ขนาด 745 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังประมาณ 44 แรงม้าและแรงบิดราว 64 นิวตันเมตร แม้จะไม่แรงมากแต่ก็เพียงพอสำหรับการขับขี่แบบผ่อนคลาย ทั้งในเมืองและบนถนนไกล ในรุ่นปี 2025 นี้ Honda ได้ปรับระบบหัวฉีดเล็กน้อยเพื่อให้การควบคุมคันเร่งแม่นยำขึ้น และประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีสีใหม่แบบ Matte Black ที่ให้ลุคดุดันและทันสมัยมากขึ้น สำหรับใครที่ชอบแนวแต่งดิบๆรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอน ตำแหน่งเบาะนั่งที่ต่ำเพียง 25.9 นิ้วทำให้เหมาะกับผู้ขับขี่หลากหลายระดับความสูง แฮนด์กว้างและที่วางเท้าแบบยื่นไปด้านหน้า ให้ท่าทางการขับขี่ที่สบายในระยะทางไกล ช่วงล่างยังคงเหมือนเดิมคือโช้คหน้าแบบเทเลสโคปิกขนาด 41 มิลลิเมตร และโช้คหลังคู่รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ในระดับที่ดี ระบบเบรกยังคงเป็นดิสหน้าและดรัมหลัง ซึ่งอาจดูธรรมดาไปหน่อยในยุคนี้ แต่ก็ยังพอเพียงสำหรับรถสไตล์ครูซเซอร์ขนาดกลาง รุ่นนี้ยังไม่มี ABS ในบางประเทศซึ่งอาจเป็นข้อเสียสำหรับใครที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัย ในเรื่องคุณภาพการประกอบ Honda ยังคงทำได้ดีทุกจุดไม่ว่าจะเป็นวัสดุการเก็บงานหรือการใช้งานจริงทุกอย่างดูแน่นหนาและทนทานเหมาะกับผู้ที่ต้องการรถที่ใช้งานง่ายและไม่จุกจิก อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ทำได้ดี ประมาณ 23-26 กิโลเมตรต่อลิตร ราคาโดยประมาณจะอยู่ที่ราวๆ 8,000 ถึง 8,500 ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศถือว่าอยู่ในระดับที่จับต้องได้สำหรับใครที่กำลังมองหาครูซเซอร์ขนาดกลาง ที่ขี่ง่ายและดูดีในทุกมุมมอง หากคุณกำลังมองหารถที่ให้ความรู้สึกคลาสสิก เครื่องยนต์นุ่มนวลและรูปลักษณ์ที่ไม่ตกยุค Honda Shadow 750 ปี 2025 คันนี้อาจเป็นตัวเลือกที่คุณรอคอยอยู่ ขอบคุณที่ติดตามชม Bike Update อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าขับขี่ปลอดภัยนะครับ